ออกมาเรื่อย เอ้า เทเลย นั่นละ เออ เทหัวของอ่ะนะ บัวหายไปไสอ่ะ บัวบานหายไปไส หายไปไสอ่ะ บัวหายไปบัว สำหรับวันนี้
เสียงเขาเล่นคือโง่ๆ เขาอยู่
เอ้า เดี๋ยว ยังต้องจูบปากซื้อแล้ว ไปหาเรื่องกับบัวดีกว่า ไอ้เสียงนอนอยู่ เฮ้ย บักมึนเอ้ย เราไปแล้วเครียดอยู่นะครับ จะเครียดอะไรผู้ใด เอานม นม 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 โอ้ย เงี้ยผู้ดัง บ่ได้เงี้ยสบาย นอนบ่ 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 ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ นอน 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 ปูนปูน ปูนปูน จิกกะชัก ปูนปูน ปูนปูน จิกกะชัก ปูนปูน ปูนปูน จิกกะชัก ปูนปูน นี่ ปูนปูนปูน รถไฟจะไปโคราช รถไฟ ไหนแมว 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 เอ้ย เจอ ไหนแมว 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 ฮะ ไหนแมว โอ้โห ไหนแมว บอกสิไหนแมว แมวมันเป็นโตจังไหน แมวมันเป็นโตแบบไหน แมวมันโตจังไหน นะครับ ไปแล้วครับ เล่นคนเดียวอีกแล้ว เจ็บตีน โอ๊ย บักหล่าคือเป็นตาซัง เป็นตาฮัก เป็นตาลัง เป็นทรง ประมาณเลยบ่สิก ฮะ เดี๋ยวสิป้อนนมนะสิก เอ เอ กินนมกัน เอ เอ เพ่ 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 เอ เอ พี่อยาก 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 ไอ้ชิบะ ชิบะ ชิบะ ลาบา อาชิบะ ลา อาชิบะ อาชิบะ วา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  รู้สึกว่าหน้าแตกว่ะ ที่มาคำว่าหน้าแตก
จ้า เออ จ้า
เฮ้ย กินมะนมนะ บ่กินนะ
จ้า
เขาก็เดินไปไหนนะครับ วัยรุ่น
จ้า
ไปไหน ปัง กินข้าวกัน กินหรือเปล่า
กินกะ
กินกะ เอ้ย กินกะใหญ่จังเลย ทั้งใหญ่จังเลย กินกะใหญ่จังเลย นี่ พี่บา ไม่เปิดไม่กล่าว เจ็บ เออ จะรู้ว่ารักหรือเปล่า มันบ้า ป้า รถแมคโคร แน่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  คันนี้ฐานไม่มีนะครับ ผมว่าจะพาเขายกล้อแล้วนะ ฐานไม่มี ไม่ได้พาขี่เล่นเลย เอาน้องเล่นว่าสุวรรณประบาล คันนี้ชอบเล่นมาก เขาชอบยู่เล่นครับ ยู่เล่น ปืน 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 ทำไมกล้องมันเป็นสีนี้เนาะ อะไร เป็นไร เจ็บปะ กินได้ยังบ่ เจ็บทนเอา ลูกผู้ชายนะ เห็นปะ เจ็บก็ทนเอา เพราะเราลูกผู้ชาย นั่นแหละครับ ออกมาเรื่อย เอ้า เทเลย นั่นละ เออ เทหัวไอ้ของอะนะ คนเก็บแมนไผ ฮะ คนเก็บแมนไผ อันนั้นนี่บัว บัว บักบัว เห็นแต่หลังอีกแล้ว เออ ลุกกัน นั่น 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 คนเก็บแมนไผ
ตายแล้ว
ตายแล้ว ใครตายอ่ะ ตายแล้ว ตายแท้ เอานี่ถึงตีแท้ ถามว่าคนเก็บแม่นไผ แม่บักหลาบ่ ถามแนว
หมา
หมานะ หมา โอ้ หมาลาย นอนไหมสิ นอน นอนไหม นอนไหม วันนี้ก็ เขาได้ตื่นแล้วนะ เมื่อกี้หลับตุยดุย ครั้งนี้ก็ตื่นแล้ว
เขาให้
เอาเดี๋ยวเห็นแต่ขาผู้สาวไอ้เขาขาไดโนเสาร์ มันหายไปไหนล่ะ
เขาหาย
เสาหายไปไหนเสาไม่ได้หายดอก
บ้าน
เสาขาหักเสาอยู่บ้าน ขาอยู่บ้านนั่น ย่ายบักละไอ้ยาบักละ ยายยายยายถึงแล้วยาย ไปใส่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  โอ้ยบอกอีเมียบักละโอ้ ไปอยู่ตรงไหนวะ พูดเลยนะอย่างทำอยู่เลยนะนี่ แม่ตีตายเลย หัวเลยอยู่พ่อแม่นี่ อย่าบอ แม่ตีหลายดิ ไปไหน ไป อยู่ข้างสองควันนี่เมียสองคน เต้นไม่คืออยู่ คู่เลย ไปแล้วไปจะมองกันนั้นเนาะ แรกครับ หัวจะปวดกับวัยรุ่น เป็นยังไงฮะ เป็นหึ่งนะ อะไรอ่ะ
เขา
เสาอีกแล้ว เสาตัวใหญ่ไหม ไอ้ปืนว่ะปัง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 อัพอัพอัพ ตอนนี้เขาก็ได้จะเป็นการ นั่งสวดมนต์อธิษฐานว่า หาย คนหายไปไหน หายไปไหนวะไม่เห็นเลยอ่ะ กล่องก็ยังไม่เห็นอยู่ คนหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยกลับแล้วมีด เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ หายไปไหนอ่ะ บัว บัวหายไปไหนอ่ะบัวบานหายไปไหน หายไปไหนอ่ะ บัวหายบัว บัวหายไปไหน บัว บอกว่าแล้วโอ้ยนี่เองโอ้ อย่า แตะ ไฟไม่ติช็อต ไป มักดูแท้เลย แม่ก็หมายิ้ม บัวหายไปไหนวะ ก็ยังบัววะบัวบานบัวบานบัวบานเอ้ยบัวบานเฮ้ยโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
วัน
ส้มนะกินส้มไหม
อู้
ส้ม
ชอบยี่
อะไรอ่ะ
โอ้
บักทันบักทัน
ว้าว
น้ำหมดแล้ว เอาไปขายได้นะได้อยู่ประมาณ10 บาท อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ว้าว
ลิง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  ลิง
ลิง
ลิงอะไรอ่ะ ลิงอะไรล่ะ เออ เขาจะเป็นคิงคองครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็นี่
ลิงนี่แหละลิงคิงคอง อืออาอะ อืออาอะ อืออาอะอะอะ ไปไหน จะกินอะไรก็กินเอาหยิบเอามาจะกินให้กิน ไม่เอาขวดดิขวดมันกินไม่ได้น้ำไม่มีหิวน้ำเหรอ หิวน้ำบ่ไส้ บักไส้งามฮะ ยายเดี๋ยวเสียไม่เสีย
ส้ม
ฉันเก็บกินสมนะ มานั่งหาอะไรไม่ใช่โอ้ยสมเฮียแล้ว
ส้ม
เดี๋ยวส่งมาเอามาแกะให้แกะให้ โอ้ยเนาะ โอ้ตายตาย ตายตายตาย เฮ้ยอร่อยเยอะกินได้ไหมมาแกะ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 
โอ้
ไม่แกะหรอกไม่มีใครกินด้วย อะไรคิดดีพูดโอ้บอกว่าบ้าน มันคือมึนแต่ไปไหน อะไรอ่ะเอาไปไหนอ่ะ เศร้า อย่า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  แอะแอะแอะบ๊ายบายเอาไม่ไปแล้วเอาอยู่สื่อบ๊ายบาย อย่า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  อย่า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 โอ้ยคนกินขานเก็บอยู่อ๋อ เขาจะมุดลงข้างล่างอะไรเงี้ยนะดูโซน กินส้มปะกินส้มปะ กินส้มไหม
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
อ่ะไปแล้วผมจะ เก็บของละมันขี้เม่นเผิดคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กดเชียร์ ไม่ใช่ละ กดอะไรกดอะไร กดชื่อ สวัสดีครับ